กราบสวัสดีครับผม เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมที่กำลังรับชมนะครับผมผ่าน YouTube ช่องอุ้มลี่อภินันท์นะครับผมสวัสดีพี่น้องป้องปายครับล็อตสุดท้ายท้ายสุดครับพี่น้องครับ อินทผลัมนะครับผมสดๆจากสวนนะครับรีสอร์ทท่านทิพย์หนองคายนะครับเบื้องต้นนี้เบิดแล้วพี่น้อง ตัดออกอ่าจันทร์สุดท้ายบางหันเดี๋ยวให้ชมโอ้ยสิวขึ้นต้นนี้ก็ใกล้จะเบิดแล้วครับอืมเดี๋ยวพาพี่น้องเดินชมนะครับ มันโลนถิ่มหลายเด้อพี่น้อง แต่เสียดายครับปีนี้เอาบ่ทัน ผลมาก่อนยังว่าเสียเบิด
มันเหี่ย
มันหล่นเนาะ
มันร่นมันร่นมันร่วง
น้ำตาหล่นบนต้นอินทผลัม มันหวานบ่เสียเบิดต้นนี้
หวานครับหวานเจี๊ยบเลยครับ
อยู่มือเจ้าไหมซิมเบิ่งแล้วบ่
อ่ะ
มันสุกแล้วบ่
สุกนี่นะ
บ่ฝาดบ่
บ่บ่ฝาดนะสวยต้นสวยงามหวานฉ่ำกำลังดี
สวัสดีทักทายครับผมพี่น้องครับ โอ้ยแมงวันทองอืมหวานครับพี่น้อง ตัดได้แล้วมั้งอืมเห็นบ่จับไหมเนี่ยตัดออกเลย อืมมาจับมีดข่อยเด้ออืมจับแจ๋วล็อตสุดท้ายแล้วครับพี่น้องใกล้จะเบิดแล้วนะครับ ตัดออกมือละแซงสองแซงสวัสดีครับ สวัสดีครับ ชาวสวน ชาวสวนเศร้าหยังสันเด้สวัสดีทักทายได้นะครับผมบ่สั่งซื้อก็บ่เป็นหยังครับ วันนี้มาแจกความหวานครับ ขายราคาส่ำแจก แดด แดดออกดีครับ หลังจาก สองสามมื้อที่ผ่านมาฝนตกครับ หนองคาย น้องหลาหมู่ นี่ครับ ซุมอ้ายมันเอาออกไปหลายแล้ว ใกล้จะเบิดสวนแล้วครับพี่น้องครับ อินทผลัมนะครับผมพี่น้อง อากาศร้อน สวัสดียามสายๆครับผม ใกล้จะเบิดแล้วครับพี่น้องครับ ตัดออก มือละ มือละแซงสองแซงแต่ละต้นนะครับ สวยครับ แบบนี้สวยมากนะครับ ชิมให้ดู อืม น้ำตาลนี่หวาน อร่อยกลมกล่อม อืม แซ่บ บอกเลยว่าแซ่บ สวัสดี สองพัน คนครับ <laughs> กินหยังละยายโอ
บักเขียบ
น้อยหน่ากับว่าเนี่ย
บักเขียบ
น้อยหน่า
บักเขียบ
<laughs> น้อยหน่ากันยังวะ
อืมน้อยกับน้อยนะอืม
บักเขียบกะลักของเพิ่นมา
จักอื่นดิ อยากกินเนาะ
อันนี้ออเดอร์ ส่งพี่น้องสั่งมาครับผม
ยี่สิบกิโล
ซาวกิโลพุ่น ช้าหมดอดนะครับ ครับ ก็จะเบิดแล้วนะครับ สำหรับผู้ใดได้ชิมแล้วก็รีวิวมาหน่อยเด้อครับ ใครได้ชิมจากสวนก็รีวิวให้ด้วยนะครับ
ยาวมากยาวมากเลย โอ้ครับ
หวาน เป็นน้ำตาลเชิงเดี่ยวนะครับ เบาหวานกินได้ครับ แล้วก็จะ ทำการแพ็คนะครับ
ไปหาลูกใหญ่แล้วก็สวยแล้วก็หวาน พวงหนึ่งใหญ่ๆเอาไปส่ง
ต้องเลยครับ
ส่งตำ
หืม
ส่งตำรับเหมาน่ะ
อืม อืม ยั่วยั่วอันเก้าอี้
ที่ไข่เนี่ยบาท
ลูกค้าเขาอีกแล้ว รีสอร์ทลูกค้ากับเขาครับ สามร้อยห้าสิบ ค่าส่งห้าสิบครับ สี่ร้อยพอดี รวมส่งครับพี่น้อง สนใจทักได้ครับ ในนี้อาจจะไร้สาระในจักหน่อย แต่ว่าเป็นตังครับ เราก็ไลฟ์ไป <laughs> เพราะพี่น้องมาอุดหนุนครับ หากินไปซั้นล่ะพี่น้องเอ้ย ยุคนี้นะครับ
เอ้า
หากินซ้ำตาย <laughs>
เป็นไงครับมา
ครับ สำหรับผู้ใดสนใจก็ คอมเมนต์นะครับผม ใต้ ใต้ไลฟ์สดนี้ได้นะครับ หลังจากจบไลฟ์นะครับ เดี๋ยว แอดไลน์ก็ได้ครับผม A U M L Y สี่สี่สี่ ครับ คิดอ้ายยายโอจักเลย คิดถึงยายโอบ่ครับ ยายโอ เอฟ ซี คิดฮอดเจ้า
สวัสดีค่ะ
เออ
เฮ็ดไส
เลา เลาบ่ค่อย เอ้อ ๆ ๆ หมูเกือบอันนี้ครับ เลาบ่ค่อยอันนี้ เลาบ่ค่อยได้ออกสื่อครับพี่น้องช่วงนี้ เพราะว่างานท่วมหัวอยู่ <laughs> จักสิเฮ็ดโกดัง จักสิเฮ็ดอิหยังแหน่ครับพี่น้อง หลายแนว อันนี้เสี่ยเบิร์ดนะครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องป้องปายซุผู้ซุคนครับ
ต่างใดเกาะ มะ สาวกะเทยอิหยังเกาะ <laughs> อ๋อ อ๋อ อิหยัง อันนี้มัก มักดากครับ มักดาก
เอาไปนะครับ
<laughs> มักดากครับ ขุดทองอย่างเดียวครับ
ครับผม
ทำงานเหมืองแร่ครับ <laughs> ก็ยาก โอ้ ก็อยากอยู่ แต่บ่สะดวกนอนอยู่โรงบาลรวมแพทย์จ้า วีรัต วิรัต ตีประเคนครับ อ๋อ นอนอยู่โรงบาล ป่วยบ่ครับหรือว่าไปเฝ้าคนไข้ครับ คันป่วยก็ขอให้หายเร็วๆนะครับ สิเบิดแล้วครับ ฟ้าวหายฟ้าวมาซิมครับ คันซั้นเบิดก่อนนะครับ ตาชั่งซื้อมาใหม่ครับ มาตรฐานครับ อันนี้ ต้องผู้ชายชั่งนะครับ จะได้เป็นตาชั่ง ถ้าเป็นผู้หญิงชั่งจะเป็นยายชั่ง <laughs> อะไรกันครับเนี่ย อ๋อ ติดโควิดครับผม โอ้ ขอให้หายเร็วๆนะครับผม เป็นกำลังใจให้ซุคนครับ เป็นได้เดี๋ยวก็หายได้ครับ
เดี๋ยวผมจะไปเยี่ยม
เดี๋ยวพาแม่โอไปเยี่ยม <laughs>
สวยงาม
ไปเอาโควิด มันบ่เป็นตาย้านปานใดดอกครับ ถ้ามีกำลังใจดีดีเดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็หายครับผม แต่ว่ามัน มันเหนียวอยู่บ่กาวตัวนี้
โอ้ ติดหลายๆเอา
บ่บ่ใช้กาว กาว กาวตัวไอ้เหนียวเลย เด้อกาวเหนียวเรา ไอ้กันกระแทกเราอยู่ไสล่ะ มื้อนั้นบ่ได้ใส่กันกระแทก มันขนส่งครับ เพิ่นเป็นขนส่งใหม่นะครับพี่น้อง มันก็บ่รู้ อาจสิโยนหรือจั่งใดล่ะ ของไปถึงลูกค้าอันนี้ วันนั้นกันกระแทกหมดนะครับ เสียหายอยู่ประมาณสามสี่กล่อง ขอโทษขออภัยนำครับผม เดี๋ยวเรากำลังดำเนินการ เดี๋ยวส่ง ส่งไปแทนนะครับผม เดี๋ยวทางสวนรับผิดชอบนะครับ เสียหาย
ไปว่าทำงานทำงาน
เสีย เสียหายหลาย หลายหน่วยนะครับพี่น้อง แบบเป็นเครื่องต่อเครื่องเลยก็มี บางท่านบ่ซีเรียสก็ ก็กินได้ครับ ก็ไม่ได้อะไรมากมายบางท่านนะครับ ก็แต่เราก็จะรับผิดชอบในส่วนนี้ด้วยนะครับ นี่ซื้อกันกระแทกมาแล้วนะครับผมพี่น้อง ช่วงนี้ขนส่งก็ต้องทำใจแหน่จักหน่อยครับพี่น้อง เพราะว่าอยู่ในช่วงโควิด เพิ่นก็บางหม้องเพิ่นก็บ่รับจั่งซี้นะครับ บางหม้องบริษัทเพิ่นมีพนักงานติดโควิดจั่งซี้นะครับ เพิ่นบ่รับ เพิ่นย้านของเราไปล่าช้านะครับ บ่ได้พ้อหน้าพ้อตากันโดนครับพี่น้องครับ อื้อ สิวขึ้นนี่ตาซังตาซังสิวนี่
ไปใส่ทั้งเทิง
เป็นไงครับพี่น้อง รูปหล่อคือเก่าบ่ ทันได้โกนหนวด เดี๋ยว เดี๋ยวได้มื้อสันวันดีสิโกนหนวดออก เอานะครับ สำหรับท่านใดอยากชิมนะครับ ก็ทักมาได้ กิโลละสามร้อยห้าสิบครับ ค่าส่งห้าสิบบาทนะครับ คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้นะครับผมพี่น้องครับ หลังจากจบไลฟ์สด พร้อมเบอร์โทรนะครับ เดี๋ยวโทรกลับเองก็ได้นะครับพี่น้อง หรือว่าอยากแอดไลน์มาถ้าสะดวกแอดไลน์ก็ A U M L Y C C C นะครับผมพี่น้องครับ แล้วก็เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก แปด สอง แปด ศูนย์ หนึ่ง หก สี่ ครับผมพี่น้อง ศูนย์ เก้า หก แปด สอง แปด ศูนย์ หนึ่ง หก สี่ ครับผม มักเพลงใดชื่นชอบเพลงใดแนะนำขอกันเข้ามานะครับผม มอบพิเศษสาวใดก็สาวกระเทยว่าสิ
<laughs> ทางเด้บ่มีดอกบอกอะไร
ฮะ อิหยังก็ขอเพียงล้างตูดให้ดีเห็นไหม
<laughs> อ๋อ <laughs> I love to see.
กิ่งกลางกันเข้ามาครับผมพี่น้องครับ เอ่อ มอบพิเศษสาวโฮมตะกบก็ว่ากันไป ไปพอสมัยดำนาโซ่ขอฟังเพลงเนาะ นะ พี่น้อง เอ่อ เป็นกำลังใจพี่น้องที่กำลังดำนาเด้อนะครับผม <laughs> สู้ๆครับ อืม บ้านเฮามันแรงนะครับ สู้ต่อไป หรือว่าขาดคนดำนาก็เอิ้นไป เอิ้นไปได้นะครับผม เสี่ยเบิร์ดยังว่าง ว่างจากเมืองแร่แล้วนะครับผม หลังจากขุดทองกันมาเสร็จสิ้นแล้วก็ <laughs> สิลงดำนานะครับ
เสียเบิดนำบ่
โอเค เอาไว้ตอนนี้ครับพี่น้องครับ อยากอินทผลัมทักแชทมา คอมเมนต์มา สวัสดีครับ
เบิดสิขายออกก็ดีแล้วเนาะ
โอ้